กล่าวทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอดมินน้องฟ้าปากแปรคือเก่าพี่น้อง คลิปนี้ จากในคลิปก่อนเนาะ ที่เฮามีประเด็นกันนะ เรื่องของการศึกษา ก็เลยต่อเนื่องมาว่า สปป ลาว หรือว่าประเทศลาวนี่สามารถตามหลังประเทศใดก็ได้ในโลกนี้ ยกเว้นประเทศไทย จริงหรือบ่จริงพี่น้องว่า ได้ยินคำนี้แล้วหัวอักๆๆ เลย ข้อยฮู้แล้ว ซุมเจ้าหัวแล้วนะ <laughs> นำก้นประเทศใดก็ได้ในโลกนี้ ยกเว้นประเทศไทย แม่นบ่พี่น้อง คือว่าจั่งซั้นแอดมิน เพราะว่าในคลิปก่อนนะ ที่เฮาเว้ากันในเรื่องของการศึกษา ในหั้นก็มี FC เพิ่นได้เข้ามาคอมเมนต์เนาะ FC น้องฟ้านี่ก็ถือว่าหลายเลยเด้ อยู่ประเทศไทยนี่เนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์รายงานโตในคลิปก่อนเนาะ มีแทบทุกจังหวัดเลย แอดมินก็ต้องกราบขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาให้กำลังแฮงใจเนาะ คอมเมนต์รายงานโตกันเข้ามา โอ้ย น้องฟ้าตื้นตันใจหลาย พี่น้องเข้าเรื่องเลยเนาะ ในคลิปก่อนแอดมินได้เว้าเรื่องการศึกษานะ มีทาง FC คนไทยเพิ่นว่า สปป ลาวนี่ แบ บนี้สถานการณ์ปัจจุบันนี้นะ เหมือนกับประเทศไทยใน 50-60 ปีที่แล้ว เพิ่นว่า และแอดมินเองก็เห็นประจำ ที่ว่าพี่น้องเพิ่นมาคอมเมนต์ไว้ บางคนก็ว่าเหมือนกับไทย 30-40 ปีที่แล้ว หลายเลยเด้ และแอดมินเองก็ได้มาคิดเบิ่งเนาะว่าแม่นบ่นะ ถ้าเป็นความจริงนี่แอดมินสิบ่เถียงเลยนะ ถ้าเป็นความจริงนี่แอดมินสิยอมรับเลย ยอมรับเซิงๆ หน้า ยอมรับซะโดยดี ถ้าบ่จริงนี่ก็คัดค้านเนาะ แอดมินสิเว้าจั่งซี้ แต่ผิดกับบางกลุ่ม จริงหรือบ่จริงก็คัดค้านไว้ก่อน <laughs> เจ้าสิเอาความจริงมาเว้าก็อย่า ข้อยคัดค้านเจ้าไว้ก่อนโลด อันนั้นมันเป็นทัศนคติของเขา เป็นสันดาน บ่เว้าหลายดอก เป็นสันดานของเขา บ่เว้าหลาย สิเว้าเรื่อง หนึ่ง เรื่องการศึกษา สอง เรื่องอีหยังเกาะ สาธารณสุข หรือว่าพื้นฐานโครงล่าง ถนนหนทาง เฮามาเว้ากัน ในเรื่องของการศึกษาเนาะ อยู่ลาวปัจจุบันนี้ยังได้เห็นประจักษ์ตาอยู่ เช่นว่าวิชาหัตถกรรม ยังให้เด็กน้อยเอาไม้กวาดมาแลกคะแนน หยิบหมอนมาแลกคะแนน อยู่โฮงเฮียนอยู่แถวบ้านนอกนี่ยังได้เห็นอยู่ แต่ว่าโฮงเฮียนอยู่ในเมืองนี่อาจจะบ่มีแล้วเนาะ แต่ว่าสำหรับอยู่เมืองไทยเองนี่อาจจะบ่มีเลยเนาะ บ่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาล หรือว่าประถม หรือว่ามัธยมก็อย่า และบัดนี้ในเรื่องของสาธารณสุข ในคลิปที่แอดมินเคยเว้าเกี่ยวกับเรื่องโฮงหมอ FC ทางฝั่งไทยเพิ่นก็มาให้ความคิดความเห็นว่า ຢູ່ລາວນີ້ເໝືອນກັບຢູ່ໄທເມື່ອ 30-40 ปีที่แล้วຄືກັນ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ແຕ່ວ່າປະເທດເຂົາເຈົ້າໄດ້ມີການພັດທະນາເລື້ອຍໆມາບໍ່ຢຸດຢັ້ງ. ຜ່ານມາ 49 ປີ 50 ປີ 60 ປີກະຢ່າ ເຂົາເຈົ້າມີການພັດທະນາ ແລະກະອັບເດດ. ເປັນຫຍັງຄືມີການພັດທະນາໄປໄວຂະໜາດນັ້ນ? ຍ້ອນວ່າເຂົາເຈົ້າຍອມຮັບໃນຄຳຕິຊົມຂອງປະຊາຊົນ ຂອງໃຜກະຢ່າທີ່ເຫັນວ່າມັນມີຂໍ້ບົກຜ່ອງ ແລະ ເຂົາເຈົ້າພ້ອມທີ່ຈະປັບປຸງ ແລະກະປ່ຽນແປງທັງລະບົບ. ຖ້າວ່າອອກຂ່າວປຸບ ອີ່ຫຍັງກໍຕາມທີ່ເປັນປະເດັນອອກຂ່າວປຸບນີ້ ຈະມີການແກ້ໄຂແບບເລັ່ງດ່ວນ ແລະກະວ່ອງໄວ. ອັນນີ້ສຳລັບຢູ່ປະເທດໄທເນາະ. ແຕ່ສຳລັບປະເທດລາວເຮົານີ້ກະ <coughs> ຢ່າງທີ່ຮູ້ກັນ ແອດມິນບໍ່ຢາກເວົ້າ ເຂົ້າໃຈເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່ນັ້ນ? ເຂົ້າໃຈເບິດແລ້ວແມ່ນບໍ່ວ່າມັນເວົ້າບໍ່ໄດ້? <laughs> ເວົ້າໄປກະຢ້ານມັນບໍ່ຖືກ ເວົ້າໄປກະຢ້ານມັນບໍ່ຖືກ ບໍ່ເວົ້າຊະດີກວ່າ ເຂົ້າໃຈເອົາເອງເດີ. ແລ້ວບັດນີ້ຕໍ່ມາໃນເລື່ອງຂອງພື້ນຖານໂຄງລ່າງເນາະ ຖະໜົນຫົນທາງ ທາງ FC ທາງຝັ່ງໄທເພິ່ນກໍໄດ້ເຂົ້າມາຄອມເມັນວ່າ ຖະໜົນຫົນທາງຂອງລາວນີ້ ຄືກັນກັບຂອງຝັ່ງໄທເມື່ອ 30-40 ปีที่แล้ว ເພິ່ນວ່າ. ອັນທາງເຂົ້າບ້ານກໍຍັງເປັນທາງແດງ ທາງລູກລັງຢູ່ ແລ້ວກໍໃນສະໄໝກ່ອນຫັ້ນ ໄດ້ເກນກັນເນາະ ພໍ່ໃຫຍ່ບ້ານ ລູກບ້ານ ອາດຈະເກັບເງິນກັນບ້າງ ເພື່ອມາຊື້ຫີນຊື້ດິນ ແລ້ວກໍອອກແຮງງານ ເຮັດຄືກັນກັບຢູ່ເມືອງລາວປັດຈຸບັນນີ້. ແຕ່ວ່າເມືອງລາວຍັງໄດ້ເຫັນປະຈັກຕາຢູ່ໃນມໍ່ໆນີ້ເນາະ ຫວ່າງສອງສາມມື້ຄືນຫຼັງນີ້ຍັງໄດ້ເຫັນພິທີເປີດທາງເບຕົງເສັ້ນໃໝ່ຢູ່ເນາະ ໃນຫຼາຍໆບ່ອນ. ອັນນີ້ໝາຍຄວາມວ່າ ສິ່ງທີ່ ສປປ ລາວ ເຮົາເປັນຢູ່ ນະຕອນນີ້ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໃນເລື່ອງການສຶກສາ ສາທາລະນະສຸກບໍ ເລື່ອງຖະໜົນຫົນທາງບໍ ໄທເຂົາເຈົ້າຜ່ານມາແລ້ວຫຼາຍສິບປີ. ແຕ່ພີ່ນ້ອງເຊື່ອບໍ່ວ່າມີຄົນລາວບາງກຸ່ມທີ່ແອນຕີ້ເລື່ອງນີ້ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າຂຶ້ນມາ ບໍ່ຢາກໃຫ້ເວົ້າ ແລະ ບໍ່ຍອມຮັບໃນເລື່ອງລາວດັ່ງກ່າວ. ສະນັ້ນແລ້ວມັນຈັ່ງເປັນທີ່ມາຂອງຄຳວ່າ ປະເທດລາວຊິຕາມຫຼັງປະເທດໃດກໍໄດ້ຢູ່ໃນໂລກໃບນີ້ ຍົກເວັ້ນປະເທດໄທ. <laughs> ແມ່ນຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ມາເວົ້າໃຫ້ແອດມິນຟັງແດ່ ມາຄອມເມັນໃຫ້ຟັງແດ່ ຍົກຕົວຢ່າງໃຫ້ແອດມິນແດ່ເນາະ. ແອດມິນເວົ້າມານີ້ ແອດມິນວ່າມັນເປັນເລື່ອງຈິງເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຊິຕາມຫຼັງປະເທດໃດກໍໄດ້ ຍົກເວັ້ນປະເທດໄທ. ເພາະວ່າຫຍັງ? ລາວນີ້ພະຍາຍາມເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຄືໄທ. ຕົງກັນຂ້າມກັບຂະເໝນ ພະຍາຍາມກັອບປີ້ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງ ຫຼືວ່າເຄມທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ເປັນຂອງໄທ.
<laughs> บางคนมาคอมเมนต์ไว้ว่า ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ເຄມຮອດທຸງຊາດໄທຊະ ໃຫ້ມັນຮູ້ແລ້ວຮູ້ລອດໄປເລີຍວ່າຊັ້ນ. <laughs> ຄັນເຄມໄດ້ກໍຄືຊິເຄມແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າລາວເຮົານີ້ ແມ່ເອີຍ ພະຍາຍາມເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເພື່ອໃຫ້ມັນແຕກຕ່າງຈາກໄທ. <laughs> ໜີບໍ່ມົ້ມກົມກໍບໍ່ຫວິດດອກພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນີ້ແຫຼະເພິ່ນວ່າບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ມັນຊິຜິດກັນດຸ ເປັນເອື້ອຍເປັນນ້ອງກັນຄືກັນ ເຮືອນໃກ້ກັນນີ້ຜິດກັນດຸ ແຕ່ໜີກັນບໍ່ພົ້ນ ມີຫຍັງກໍເອີ້ນຫາກັນຄືເກົ່າ. ຄົນໄທນີ້ກໍມີນ້ຳໃຈເດ້ ເຖິງວ່າຊິມີບາງຄົນໄທທີ່ບໍ່ມັກຄົນລາວ ມີເດ້ ຄົນໄທທີ່ບໍ່ມັກຄົນລາວນີ້ ເຂົາເຈົ້າຊັງ ຊັງເຂົ້າເສັ້ນພຸ້ນລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄອ້ລາວຈັ່ງຊັ້ນຈັ່ງຊີ້ ມີ ອັນນີ້ບໍ່ປະຕິເສດເນາະ. ຄົນລາວເອງກໍມີຄືກັນເນາະ ມັນມີບາງພວກທີ່ວ່າບໍ່ມັກກັນຫັ້ນນະ. ເຖິງແມ່ນຊິມີຄົນດ່າກັນຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນກໍຕາມ ແຕ່ເຊື່ອບໍ່ວ່າມີກຸ່ມຄົນທີ່ຮັກກັນຫຼາຍ. ໄທກັບລາວ ບ້ານພີ່ເມືອງນ້ອງ ບ້ານແກ້ວເມືອງດອງ ເປັນຍາດຕິພີ່ນ້ອງ ເປັນພໍ່ເປັນແມ່ ເປັນທຸກຢ່າງໃຫ້ເທີແລ້ວ. ເຂົ້າໃຈຄຳວ່າເປັນທຸກຢ່າງໃຫ້ເທີແລ້ວ. ຢ່າງເຊັ່ນ ຄັນຊິເວົ້າພາສາບ້ານໆ ກໍນ້ຳບໍ່ໄຫຼໄຟບໍ່ມາ ກໍຄືເຫັນໄທຫັ້ນນະ ໄທກໍຊິໃຫ້ການສະໜັບສະໜູນ ຫຼືວ່າເຂົ້າມາຊ່ອຍເຫຼືອຫຼາຍໆຢ່າງ ຫຼາຍໆຢ່າງເລີຍ ຫຼາຍໆດ້ານ. ແຕ່ຖາມຫາວ່າລາວໄປຊ່ອຍອີ່ຫຍັງແດ່ໄທນີ້ກະ ແອດມິນເອງກໍຍັງບໍ່ທັນມີຂໍ້ມູນພີ່ນ້ອງ no information error ລະບົບຊອກຫາບໍ່ເຫັນ ເສີດຫາບໍ່ເຫັນໃນອິນເຕີເນັດ <laughs> ຕ້ອງຂໍອະໄພນຳເນາະ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄທກັບລາວນະ ເພິ່ນວ່າຮັກແພງກັນໄວ້ ເພິ່ນວ່າ ໄທນີ້ຮັກແພງລາວເດ້. ເຖິງວ່າຊິເວົ້າກະແທກແດກດັນ ແຕ່ເຊື່ອບໍ່ວ່າເໝືອນກັບພີ່ນ້ອງເວົ້າແດກໃສ່ກັນ ແຕ່ຢາກໃຫ້ກັນດີ ຢາກໃຫ້ກັນໄດ້ດີ ເວົ້າແດກໃສ່ຊື່ໆ ແຕ່ວ່າໃນໃຈເລິກໆລະ ຮ້າຍແລ້ວແລ້ວກໍແລ້ວ ຮ້າຍແລ້ວກໍຍັງຊ່ອຍຄືເກົ່າ. ມີຫຼາຍໆໂຄງການ ບໍ່ວ່າຈະເປັນໂຄງການຫົວໃຈເດັກນ້ອຍຂ້າມໂຂງ ບໍລິຈາກຫົວໃຈ ຂະໜາດຄົນໄທເອງ ຫຼາຍຄົນຍັງບໍ່ມີໂອກາດເນາະ ແຕ່ວ່າເດັກນ້ອຍຄົນລາວເຮົາໄດ້ມີໂອກາດໄດ້ຮັບຫົວໃຈຈາກໂຄງການນັ້ນ ຖືວ່າດີໆເລີຍພີ່ນ້ອງ. ແອດມິນກໍຊິຍົກເອົາແຕ່ອັນດີໆແລ້ວມາເວົ້າເນາະ ອັນດີໆ ອັນທີ່ບໍ່ດີກໍຊິບໍ່ເວົ້າໃຫ້ມັນເປັນສະໜຽດດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຢາກໃຫ້ຄົນຮັກຄົນແພງກັນເດ້ຊັ້ນນະ ແລ້ວກໍຢາກໃຫ້ຄົນລາວເຮົາເອງເປີດໃຈ ຍອມຮັບບາງເລື່ອງທີ່ມັນເປັນຄວາມຈິງ ເຮົາກໍຕ້ອງຍອມຮັບ ຕ້ອງມີນ້ຳໃຈນັກກິລາເນາະ ແບບແມນໆໄປເລີຍ ບໍ່ຕ້ອງມາເສຍຫຍ້າປົກຂີ້ໝາ ບໍ່ຕ້ອງມາເຊື່ອງອີ່ຫຍັງໄວ້ໃຕ້ພົມດອກ. ເຊື່ອງບໍ່ໄດ້ ຄວາມຈິງກໍຄືຄວາມຈິງ ເຮົາຊິເອົາອີ່ຫຍັງມາກົບກໍບໍ່ໄດ້ ເອົາອີ່ຫຍັງມາຝັງໄວ້ ມັນກໍໂຜ່ຂຶ້ນມາຄືເກົ່າ ໃນເລື່ອງຂອງຄວາມຈິງ. ສະນັ້ນແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຍໍ້ໆເລີຍ ລາວນີ້ຕາມຫຼັງປະເທດໄທ ຫຼາຍສິບປີ ອັນນີ້ຄືຂໍ້ເທັດຈິງ. ແລະກະ ສປປ ລາວເອງກະພະຍາຍາມເຮັດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເພື່ອບໍ່ໃຫ້ຄືກັບໄທ ເພື່ອໃຫ້ມັນແຕກຕ່າງ ແຕ່ກະຫຼາຍອັນກະໄດ້ມາຈາກໄທເບິດພີ່ນ້ອງ. ຊຸມື້ນີ້ມັນກະມີກະແສສັງຄົມເນາະ ເພາະວ່າເຮົາເສບສື່ໄທ ມັນກໍມີກະແສສັງຄົມທີ່ວ່າມັນໂຄໂລໄນ ມັນອີ່ຫຍັງ ມັນຄອບງຳບໍ? ຄອບງຳ ໃຊ້ຄຳວ່າຄອບງຳດີຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໃຊ້ຄຳວ່າເຊື່ອມຊຶມບໍ? ຊຶມຊາບເນາະ ໃຊ້ຄຳວ່າລາວນີ້ຊຶມຊາບເອົາວັດທະນະທຳ ຫຼືວິຖີຊີວິດ ຫຼືວ່າສັງຄົມຄ້າຍໆກັບໄທ ເພາະວ່າໄທເຂົາເຈົ້າໂມເດີນເນາະ ທັນສະໄໝໃນຫຼາຍໆດ້ານ. ລາວເອງກໍຕ້ອງເອົາເປັນແບບຢ່າງ ສຳລັບຄົນຫົວສະໄໝໃໝ່ ຄົນລຸ້ນໃໝ່. ຈິງໆແລ້ວເຂົາກໍຊື່ນຊົມປະເທດໄທເດ້ ມີແຕ່ຄົນສະໄໝໂບຮານ ຄົນເກົ່າໆເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍັງຢາກ ເພິ່ນຮັກໃນຄວາມເປັນຊາດ ຮັກຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນແຫຼະ ບໍ່ໃຫ້ຜູ້ອື່ນມາຮັກນຳນະ ກູຊິຮັກຂອງກູຄົນດຽວນະ ປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງ. ບໍ່ຢາກເວົ້າຫຼາຍ ຍາຍຫັງຂໍລາລົງຮ້ານແລ້ວເດີພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າແຊບໆເດີໃນຕອນເຊົ້ານີ້. ຜູ້ໃດໄປກຣີດຢົງກຣີດຢາງກະເປີດຟັງນ້ອງຟ້າສຽງດັງໆເດີ ກັນຜີໄດ້ເດີພີ່ນ້ອງ. ພີ່ນ້ອງ ຂໍລາລົງຮ້ານແລ້ວ ທັກທາຍສະບາຍດີ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ.